สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมไทยที่ย้อนวัยสำหรับหลายๆคนนั่นก็คือขนมขี้มูกค่ะ ซึ่งหรือขนมเต้าส่วนนั่นเองค่ะ ปัญหาที่หลายๆคนเจอจะต้องแช่นะคะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ข้ามคืนนั่นเองค่ะ แต่วันนี้เรามาทำทางลัดกันนะคะ แค่ 30 นาทีเราได้กินแล้วแน่นอนค่ะพร้อมกะทิเข้มข้นนะคะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามเพจเราค่ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ เราจะทำการล้างถั่วเขียวนะคะ จนน้ำใสนะคะ ประมาณนะคะ 5-6 รอบนะคะ ล้างล้างล้างจนน้ำใสเลยค่ะ พอใสแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทน้ำร้อนลงไปค่ะ น้ำร้อนนี้จะต้องเป็นน้ำร้อนที่เดือดเลยนะคะ ก็คือร้อนเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เพื่อล่นระยะเวลาในการแช่ถั่วเขียวเลาะเปลือกนั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาในการแช่อยู่ประมาณ 20 นาทีค่ะ ปิดไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเอาถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ที่แช่ไว้ไปนึ่งนะคะ ในน้ำที่เดือดเลยนะคะ โดยที่เราจะห่อด้วยผ้าขาวในลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำไปนึ่งนะคะ ด้วยน้ำที่เดือดนะคะ เป็นเวลาประมาณ 20-30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราจะได้ถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ที่ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ในลักษณะอย่างนี้ค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ ประมาณ2กับเศษ1/2ถ้วยตวงนะคะ น้ำที่เหลืออีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ มาละลายกับแป้งข้าวโพดค่ะ คนนะคะ แป้งข้าวโพดกับน้ำทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาน้ำตาลทรายนะคะ กับน้ำนะคะ ไปตั้งไฟเลยค่ะ คนนะคะ พอน้ำตาลทรายเดือดนะคะ หรือร้อนนิดๆนะคะ เราใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ในส่วนที่เราพักไว้ลงไปค่ะ คนนะคะ จนมันใสเลยนะคะ ใสในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะ แป้งใสแล้วนะคะ พอแป้งใส่ปุ๊บนะคะ เราก็เอาถั่วเขียวเลาะเปลือกใส่ลงไปเลยจ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วพักส่วนนี้ทิ้งไว้ค่ะ มาทำใน ส่วนกะทิกันค่ะ เราจะใช้ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตั้งไฟจนเดือดในลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาไปจัดเสิร์ฟค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ขนมขี้มูกหรือขนมเต้าส่วนแบบไม่ต้องแช่ข้ามคืนค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ